ตอนนี้ไปพึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าส่งใจไปทางอื่นในขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่นี่ให้นึกว่าเราไม่ได้ทำการงานอย่างอื่นทั้งหมดการงานทางกายยุติลงแล้ว มันยังการงานทางใจถึงแม่กายจะนั่งนิ่งนิ่งอยู่แต่ใจมันไม่นิ่งแัะนี้เรามาทำใจให้มันนิ่งต้องให้นึกอย่างนั้นถ้าไม่กำหนดลงอย่างนั้นแล้วใจนี่มันจะไม่หยุดนิ่งเลยเมื่อเรามีจุดประสงค์อย่างนั้น ก็น้อมสติลงไปหายใจเข้าก็เพ่งลงไปให้ถึงความรู้สึกหายใจออกก็พยายามทำความรู้สึกโยที่ความรู้อย่าไปรู้อย่างอื่นรู้อยู่ที่รู้นั่นแหละ ถ้ามันอยากจะคิดไปทางอื่นก็สะกดไว้มันต้องช่วยตัวเอง <c oughs> ต้องสะกดไว้ด้วยสติ <c oughs> ด้วยขันติความอดทนความอดทนนี่แหละชื่อว่าเป็น,นยอดแห่งธรรมทั้งหลาย อะไรอะไรก็สู้ความอดไม่ได้ถ้าขาดความอดซะอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้สมาธิก็ไม่เป็นจิตก็ไม่สงบเพราะกิเลสมันรบก,กวนกิเลสมันผลักดันให้จิตคิดมันไม่ให้หยุดวันนี้เราก็สร้างขันติความอดทนขึ้นมา สกัดกั้นมันไว้ไม่ให้มันคิดความคิดนี่มันเป็นเหตุให้เกิดกิเลสโดยเฉพาะเรื่องการ,รม,มวิตกมันชอบคิดไปในทางความรักความใคร่นั่นแหละเพราะนั้นเราต้องรู้ตัว หรือถ้าไม่คิดไปในทางความรักมันก็คิดไปในทางความชังมันท่องเที่ยวอยู่นี่แหละจิตใจอันนี้นะเราต้องรู้ทางเดินของจิตเมื่อรู้ตัวอย่างนี้แล้วแล้วก็สะกดมันไว้ไม่ยอมให้มันคิดไป ตัวเองนั่นแหละไปว่าแล้วนะอดกั้นไม่คิดเพราะว่าจิตมีดวงเดียวแะมันไม่ใช่มีหลายดวงอนะ่ะอ่นตัวเองไม่เป็นตัวเองแล้วมันไม่ได้เราะนั้นต้องรู้ตัวจะรู้ตัวได้ก็เพราะว่าอาศัยสตินี่นหละมันยั่งเข้าไปถึงจิตนุ่นถึงความรู้น่น ถ้าสติไม่ยังเข้าไปถึงความรู้แล้วมันก็ห้ามจิตไม่อยู่นั่นเองถ้ามีแต่จิตเฉยๆไม่มีสติประคองอยู่แล้วจิตนี่มันไม่ยอมหยุดนิ่งเลยต้องสังเกตดูให้มันรู้เมื่อสติมันยังเข้าไปถึงจิตแล้วจิตมันก็หยุดคิดทันทีเลย เราสังเกตเอาตรงนั้นที่จิตมันหยุดคิดนี่เพราะอะไรหนอนี่นะเมื่อเรากำหนดดูก็รู้ได้เพราะขณะนั้นน่ะสติมันประจำอยู่กับจิตเลยมันไม่ระลึกไปทางอื่นต้องให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจวิธีนี้แล้วแม่นจะ,จะเจริญกรรมฐานอย่างอื่นใดมันมันก็ จเจริญไม่ได้เช่นถ้าจะบริกรรมพุทธโธอย่างนี้มันก็พุทธโธวิ่งออกนอกนู่นมันไม่ได้พุทธโธอยู่ภายในถ้าควบคุมจิตได้แล้วอย่างนี้นึกพุทธโธก็พุทธโธก็อยู่กับความรู้อันนั้นแหละความรู้อยู่ไหนพุทธโธอยู่ตรงนั้นเช่นนั้นมันจึงได้ผลจิตมันจึงสงบลงได้ หรือกำหนดเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะถ้าไม่สกัดกั้นจิตนั้นให้นิ่งอยู่ก่อนมันก็จะไม่ไม่สามารถที่จะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ได้ตลอดไปอะเดี๋ยวมันก็คิดไปทางอื่นโน่นแหละมันไม่จับอยู่ลมหายใจเข้าออกเพราะฉะนั้นต้องสกัด กั้นความคิดความนึกทั้งหลายไว้ให้ได้ต้องสู้กันกันกบกิเลสให้นึกว่าเราต่อสู้นะการภาวนานี่นะพูดกันตรงๆนะเราทำพิธีต่อสู้กับกิเลสหวังว่าที่จะเอาชนะกิเลสไม่ใช่อย่างอื่นได้ทีนี้ถ้าว่าบุคคลไม่ภาวนาแล้ว ปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปตามกระแสของกิเลสนั้นกิเลสมันก็ไม่คุกคามจิตใจเท่าไรแล้ววนันนี้เพราะว่าไปตามอำนาจ,อนาจของมันแล้วมันก็ปล่อยให้จิตเป็นอิสระแล้วคิดไปเรื่อยเไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ถือว่าตัวสบายนี่บางคนนะถือว่าตัวสบายได้คิดเพลินไปแล้วก็นึกว่าสบาย นึกว่าใจทนไม่เป็นอะไรแท่ที่จริงแล้วนั่นแหละมันกำลังเดินทางไปหาความทุกข์ความเดือดร้อนใจทีแรกนี่มันมันไม่ทุกข์ใจจริงเนี่ยไปไปแล้วนะเมื่อกิเลสอันนี้มันเพาะตัวกันเข้ามีกำลังมากเข้าไปแล้วมันก็เผาจิตให้ร้อนแล้ววันนี้นะมันเป็นยางนั้น เพราะฉะนั้นน่ะก็จึงอาศัยความอดกั้นทนทานนี่นะก่อนอื่นนะเป็นหลักเลยต่อจากนั้นไปเรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกมันก็ต่อเนื่องกันไปได้มันก็ไม่เผลอหรือถ้าจะบริกรรมพุโทโธอย่างนี้พุโทโธมันก็ต่อเนื่องกันไป ไม่ขาดสายอันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นที่เราจะต้องทำใจให้สงบต้องทำลงไปจริงๆทำเล่นไม่ได้เรื่องสะกดจิตให้อยู่ภายในนี่นะสำคัญนะถ้าใครสะกดจิตให้อยู่ภายในไม่ได้แล้ว ทำยังไงใจมันก็ไม่รวมลงไม่สง,งบเพียงสกัดจิตให้ตั้งอยู่ภายในนี่ยังไม่ใช่สมาธินะยังแต่แต่ว่าเป็นบทบาทเบื้องต้นทีนี้จิตที่มันเคยยึดถืออารมณ์ต่างๆไว้แต่ก่อนนู้นอาศัยตปะธรรมคือความอด ทนอดกั้นอาศัยสติประกอบเข้าไปจิตมันไม่อ่อนแอมันเข้มแข็งแล้วมันไม่คิดส่งไปทางอื่นแล้วมันก็หยุดนิ่งอยู่ภายในนี่ทับกิเลสหรืออารมณ์ต่างๆที่จิตมันยึดถือไว้นั่นกิเลสตอนนะั้นมันทนอยู่ไม่ได้มันก็ถอนตัวออกไป หรือว่าอารมณ์ต่างๆที่มันค้างอยู่ในจิตมันก็ระง,งับไปถอนไปเพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมัน <c oughs> พออารมณ์ต่างๆเหล่านั้นถอนออกไปแล้วมันจะเกิดความรู้สึกเบาขึ้นมาไม่อึดอัดทีแรกมนันอึดอัดแล้วพอเมื่ออารมณ์นั้นถอนออกไปแล้วมันจะเบาปลอดโปร่งขึ้นมา เมื่อมันเบามันโปร่งแล้วแล้วมันก็รวมลงได้เมื่อมันรวมลงไปนี่ก็ไม่ไม่ต้องได้สะกดอะไรแบบนี้นะมันเป็นเองมันนะบบนี้เมื่ออารมณ์ต่างๆนี่มันระงับไปแล้วมันมันก็รวมลงไปอยู่ที่เดิมของมันนะจิตนี่นะมันอยู่ที่เดิมของมันทีนี้เมื่อมันยึดอารมณ์ต่างๆไว้อยู่นี่มันก็ฟูขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้นให้สังเกตดูดังนั้นเมื่อจิตมันเบามันโปร่งแล้วมันรวมตัวลงไปเป็นหนึ่งลงไปอ่ะนั่นแหละมันถึงเป็นสมาธิแบบนี้นะแล้วก็ต่อจากนั้นก็มีแต่สติประคองไว้ไม่ได้อดไม่ได้กลั้นไม่ได้คมแบบนี้นะมันได้คมแต่ทีแรกนี่แหละที่มันยังไม่รวมลง ยังไม่ละอารมณ์ต่างๆนี่นะเราต้องได้ช่วยพมช่วยอดเบ่นงนั้นแล้วประกอบกับปรับลมหายใจนี่ให้มันสม่ำเสมออย่าไปหายใจแ,แรงอย่าไปกั้นลมหายใจอันนี้ก็สำคัญพยยาหายใจให้สบายสบาย ค่อยผ่อนไปทีละน้อยละน้อยให้ลมหายใจมันค่อยละเอียดเข้าไปโดยลำดับอันนี้นับว่าเป็นกรรมวิธีสำหรับฝึกใจให้เป็นสมาธิคือให้ตั้งมั่นเป็นบทบาทเบื้องต้นสมาธินี้นับว่าสำคัญนะ ต้องให้เข้าใจความสำคัญของสมาธิก็ก็เมื่อจิตนี้ไม่ตั้งมั่นแล้วมันทำดีไม่ได้คนเรานะ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของชีวิตนี้ได้ตามเป็นจริงเพราะฉะนั้นจึงว่ามันสำคัญนั่นแหละอันสมาธินี่นะ ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยการนั่งภาวนาอย่าไปรีบอยากจะรู้โน้นรู้นี่ทันทีต้องปรับจิตด้ให้มันเน่วออยู่สะกร่อนมันมันเนวแน่จริงเหลือมันก็รู้ได้ตอนที่เราไม่ต้องข่มมันไม่ต้องอดกั้นอะไรมันก็อยู่ได้โดยลำพัง เพียงแต่ปรับลมหายใจเข้าหายใจออกให้มันค,ค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปอย่างนี้นะนั่นก็รู้ได้แล้วว่าจิตมันตั้งลงแล้ววันี้นะแล้วอีกอย่างหนึง่งมันรู้สึกอิ่มต่ออารมณ์อิ่มต่อความคิดต่างๆลักษณะของจิตที่มันรวมลงเป็นสมาธินะมันไม่อยากคิดไปไหนมันเบื่อ มองเห็นว่าการคิดเลื่อยเปอยไปยงนั้นไม่มีความสุขไอ้ความที่จิตนิ่งอยู่พร้อมด้วยสตินี่อันนี้มันสุขสบายมากไม่มีกังวลอะไรจิตใจนี้ถ้ามันไม่มีกังวลอะไรแล้วมันก็สบายที่มันไม่สบายนั่นเพราะมันกังวลห่วงหน้าห่วงหลังนุ่นนุ่นนี่นี่อยู่นั่นเละ นี่เมื่อเมื่อเป็นอยู่เช่นนั้นแล้วก็หาความสุขไม่ได้แคะนั้นให้พากันรู้จักความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ทําใจสงบลงนั่นแต่ว่ามันมันก็แท้จริงไปชั่วคราวก่อนเพราะว่าสมาธินี่เมื่อไปไปแล้วมันมันรู้สึกถอนได้ ทีนี้เมื่อสมาธิมันถอนออกมาก็ต้องเจริญปัญญาต่อคือว่ามันมันต้องการอยากรู้นั่นอยากรู้ความจริงของชีวิตนี่เมื่อจิตมันสงบลงไปแล้วเมื่อมันต้องการอย่างนั้นก็เอาอะไรบ้นี่พิจารณากันการพิจารณาอะไรก็ต้องพิจารณาอยู่ในความสงบนั่นแหละอยู่ในปัจจุบันนั่นนะ อยู่ในอยู่ในความรู้อันนั้นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ส่งจิตออกคิดส่งออกไปข้างนอกนู่นไม่ใช่นะถ้าแบบวิธีหนึ่งกับวิธีเพ่งกระสินวิธีเพ่งกะสินนี่มันทําได้ยากคนไม่สามารถจริงๆริงทำไม่ได้ต้องเพ่งเอาจิงริงเพ่งวัตถุในหนึ่งภายนอกเมื่อมันติดตาติดใจแล้วก็ จึงควยน้อมนิมิตอันนั้นเข้ามาภายในให้มันมากระจ่างอยู่ภายในนี่ถ้าไม่เพ่งกระสินอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเพ่งออกไปนอกพยายามเพ่งอยู่ภายในให้มันกระจ่างอยู่ภายในนี่ถ้ามันกระจ่างอยู่ภายในนี่มันก็เห็นอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าหลายส่วน เพราะว่าจิตนี่เมื่อมันมัวหมองอยู่ด้วยกิเลสอารมณ์ต่างๆแล้วมันแม้จะอาศัยอยู่ในร่างกายอันนี้มันก็ไม่สามารถจะเห็นกายอันนี้ได้เพราะฉะนั้นะพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เพ่งอยู่ภายในนั่นเพ่งไปเพ่งมาอารมณ์ ที่ใจมันยึดถือไว้เนะี่ยมันรังงับไปแล้วจิตก็ผ่องใสขึ้นมาเป็นยงั้นเมื่อจิตผ่องใสแล้วเราจะนึกดูวอวัยวะร่างกายภายในนี่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็เห็นได้หรือว่าระลึกดูหลายส่วนก็เห็นได้พอนึกเท่านี้แหละภาพของอวัยวะส่วนนั้นก็จะปรากฏทันที เช่ chat, นนึกถึงกระดูกสันหลังอย่างนี้นะกับซี่โครงอย่างนี้กระดูกสันหลังกับซ ok oka ี่โครงก็จะปรากฏนะคือว่าภาพของกระดูกสันหลังและภาพของกระดูกซี่โครงจะจะปรากฏในใจให้ใจได้เห็นแต่กระดูกซี่โครงกับซี่โครงกับโครงกระดูกนั่นแหะ มันเห็นได้อย่างนั้นแล้วมันก็เพ่งอยู่นั่นเพ่งพินิษต์แบบนี้นะเออคนเรานี่เมื่อตายลงเวลจิตวิญ,ญญาณออกจากร่างนี้แล้วถ้าไม่เผานะทิ้งไว้บนดินนี่เนื้อหนังมังสาในเลือดเนื้ออันใดก็เบื่อเน่าละลายออกไปหรือไม่ฉช่นนั้นก็มีสัตว์อื่นมา กัดมากินไปเช่นพวกสุนัขพวกกาพวกแรง้งต่างๆหมูนั่นแหละมันมาจิกกินไปมันก็หมดไปหมดไปในที่สุดก็เหลืออยู่แต่ร่างกระดูกเท่านี้เองกัดเพ่งดูแล้วก็สอนตนอยู่ในนั้นแหละนี่ดูสิ คนเราเนี่ยแต่เมื่อบุญกรรมยังหล่อเลี้ยงชีวิตนี้อยู่ร่างอันนี้มันก็ยังไม่แตกกระจกกระจายอดตจากกันพอหมดบุญหมดกรรมที่หล่อเลี้ยงอุปธรรมบำรุงรูปกายอันนี้ไว้แล้วร่างกายอันนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยผลสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูกเท่านี้เช่นไหนแต่จึงไปหลงรักหลงชังนักหนา หมจยยึงฉะไหนจึงไปปรารถนายิ่งนะักกระสอนตนเข้าไปอย่างนี้อันนี้ท่านเรียวกว่าปัญญาสอนจิตเข้าใจเมื่อเมื่อใจเป็นสมาธิแล้วมันถ้าเกิดอุบายขึ้นอย่างว่านี่แหละถ้าใจยังไม่เป็นสมาธิแล้วอุบายต่างๆนี่ไม่เกิดแล้ว เมื่ออุบายมันเกิดมาแล้วมันก็มาสอนจิตนี่จิตนี่ก็ได้นิพิธาความเบื่อหน่ายในร่างกายอันนี้จะไม่เบื่อหน่ายยังไงเล่าก็มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงหมายเอาดวงจิตนี่แหละมาอาศัยอยู่ในสภาวะธาตุอันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอะไรแล้วก็ทั้งโศกโครกโศกระปรกด้วย มีกลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งามเ,เมื่อมันเห็นแจ้งด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็เบือ่อในนั่นเองในระยะนี่แหละที่ท่านกล่าวไว้ว่าในระหว่างสมถะเกาบวิปัสนานี่นะมันจะเกิดวิปัสนูขึ้นบางทีมันก็มันจะเกิดเป็นภาพมาหลอกหลอนเข้าไปให้เกิด ความเห็นเคลื่อนคาดจากความเป็นจริงไปคือว่ามันจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นแปลกแปลกต่างๆขึ้นมาเดีมยวบนั้นก็เกิดสีเกิดแสงอะไรแวววาวขึ้นมาทำให้เกิดความปลื้มใจแล้วก็สำคัญว่าตนได้บรรลุธรรมอันวิเศษเพราะไปเห็นแสงเห็น สีต่างๆมวนั้นขึ้นมาแล้วนึกว่าเป็นแสงธรรมสีธรรมอันวิเศษนั่นนี่อันนี้แหละมันมันทีท่านเรียกว่าพิปัลาสนะให้เข้าใจถ้ารู้เท่าแล้วไม่เป็นไรถ้ามันเกิดเป็นแสงสว่างเป็นสีเขียวสีขาวสีแดงอะไรขึ้นมาก็ตามเถ้าหากว่า รู้เท่าว่ามันเป็นเพียงแค่นิมิตไม่ใช่ธรรมของจริงอย่างนี้เมื่อรู้เท่าอย่างนี้นะเราเราก็ไม่ใส่ใจไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันเมื่อมันปรากฏอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็หายไปอย่างนี้ใจก็เบิกบานยิ่งขึ้นแหละถ้าหว่ามันเกิดแสงสว่างอย่างว่านั้นนะ ถ้ารู้เท่าก็เป็นวิปัสนาถ้าไม่รู้เท่าก็เป็นวิปัสนูปกิเลสไปทำให้ไม่ได้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงได้นี่ต้องให้เข้าใจไว้แต่บางคนมันก็ไม่เป็นไม่เกิดวิปัสนูอุปกิเลสอย่างนี้ขึ้นมาก,ก็ก็มี พิจารณาไปก็เห็นตามสภาพความเป็นจริงไปเลยส่วนที่เป็นรูปก็ดีส่วนที่เป็นนามก็ดีอย่างนี้แหละส่วนที่เป็นรูปมันก็มีการแตกดับไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นแหละส่วนที่เป็นนามธรรมามันก็เกิดดับเกิดดับอยู่กับจิตนี้แหละเพราะนามธรรมามันเป็นอาการของจิตเกิดขึ้นที่จิตนี้เองนะ จิตไปสัมผัสกับร่างกายอันนี้แล้วก็เกิดเวทนาเกิดสัญญาเกิดสังขารเกิดวิญญาณขึ้นมามันเป็นอย่างนั้นทีนี้ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อรูปแตกน้ำก็ดับมันก็เป็นความจริงเนะียเมื่อรูปอันนี้รูปกายอันนี้มันใช้การไม่ได้แล้วมันธาตุสี่นี่มันแตกสามัคคีกันลงไปแล้ววันนี้ความรู้สึก ตั้งแต่บนศีรษะนั้นลงมาจนถึงเท้าไม่มีเลยว่าเมื่อจิตยังไม่ถอนออกจากร่างนี้มันก็จะไปรู้สึกอยู่แต่ในหน้าอกเท่านั้นเลยพอจิตนี้ออกจากร่างนี้แล้วความรู้สึกก็หายหมดอย่างนี้นะดังนั้นนะ่ะก็ต้องกำหนดรู้ว่านามันทานี่เมื่อมันรูปมีอยู่ก็อาศัยรูปอยู่ พอรูปนี่มันแตกสลายลงน้มารรทมันก็ดับไปตามกันวิปัสนาญาณต้องกำหนดรู้ความเกิดความดับของรูปของน้ำอย่างนี้ต้องรู้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่หลงไม่ไหลเรียกว่าละเสียได้ซึ่งอัตตานุทิฏฐิความที่เห็นว่าขันหานี่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ก็ระง,งับไปเรียกว่าความเห็นอย่างนั้นมันก็ดับไปความรู้ความเห็นที่ว่านามรูปนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เขามันก็เกิดขึ้นมาแทนแล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ให้มันกระจ่างอยู่ในใจนั่นเสมอไปพิจารณาทีไรเห็นแจ้งแล้วก็ปล่อยวางลงไปใจมันรวมอยู่พร้อมด้วยความรู้ความเห็น ในไตรลักษณะญาณน,นั่นแหละปรากฏอยู่ในปัจจุบันเสมอเสมอไปเป็นอย่างนี้การเจริญวิปัสนาไม่ใช่ว่าจะต้องคิดเรื่อยเปื่อยไปไม่หยุดยั้งเลยอย่างนี้ไม่ถูกเมื่อคิดเมื่อพิจารณาเห็นแจ้งอะไรต่ออะไรตามเป็นจริงแนละ้วก็ปล่อยวางนะ ลอยวางและจิตก็รวมอยู่ในปัจจุบันนี้พร้อมด้วยงานความรู้อย่างว่านั้นแหละทีนี้เมื่อมันรวมอยู่นั่นแหละเห็นอะไรก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปหมดท่านจึงเรียกว่าไตรลักษณะาญานนั่นแหละความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามันไปรวมอยู่ที่จิตอย่างเดียวเท่านั้นอะไรมาปรากฏในมโนทวานะโก เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขณะเดียวนั้นเลยไม่ยืดยาดแล้ววันนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันบำเพ็ญให้เป็นไปในจิตของตนดังแสดงมาพวกกิเลสมันก็มีอำนาจของมันนะบัดน,นี้เราบวชวันนี้เราเพื่อว่าหวังว่าจะมา กำจัดกิเลส